สวัสดิการดีๆ จะช่วยให้พนักงานทำงานกับองค์กรนั้นนานขึ้น จริงหรือไม่ วันนี้เรามาดู สาม สวัสดิการที่พนักงานส่วนใหญ่อยากได้กันมากที่สุด เริ่มมาที่อันดับที่สามนะครับ นั่นก็คือโบนัสประจำปี การทำงานหนักมาทั้งปี แล้วกิจการมีผลประกอบการที่ดี การให้ของขวัญแก่พนักงานก็เป็นแรงจูงใจที่ดีใช่ไหมล่ะครับ โบนัสจึงเป็นหนึ่งในสวัสดิการที่พนักงานต้องการเป็นอันดับต้นๆในทุกการสำรวจความคิดเห็น ต่อมาอันดับที่สองนะครับ นั่นก็คือค่าล่วงเวลาหรือว่า โอ ที พนักงานประจำในหลายบริษัทนะครับที่ต้องทำงานเลยเวลา แต่ว่าไม่ได้ค่าล่วงเวลา เพราะว่าบริษัทไม่มีนโยบายสวัสดิการตรงนี้ แต่ถ้าไม่ทำงานล่วงเวลา งานก็ไม่เสร็จ หรือว่าเสร็จไม่ทัน จึงจำใจที่จะต้องทำงานล่วงเวลาโดยที่ไม่ได้ค่าตอบแทน แต่ถ้ากิจการของท่านต้องการโปรแกรมที่สามารถทำการจ่ายเงินเดือน คำนวณโบนัส และมีตัวช่วยในการบันทึกเวลางาน ทุกอย่างที่ผมพูดมาสามารถใช้งานได้ที่โปรแกรม SMEMove โปรแกรมบัญชีสำเร็จรูปครบวงจรที่ทำได้ตั้งแต่การออกเอกสารซื้อ ขาย การจัดการสต็อก หรือการจ่ายเงินเดือนพนักงาน และก่อนที่จะไปที่อันดับที่หนึ่งนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง SMEMove กันด้วยนะครับ และอันดับที่หนึ่งนั่นก็คือประกันสุขภาพ เช่น ค่ารักษาพยาบาล ทันตกรรม ตา และการดูแลสุขภาพจิตเป็นสวัสดิการอันดับหนึ่งที่พนักงานต้องการมากที่สุด ซึ่งในปัจจุบันหลายๆบริษัทก็เริ่มทำประกันสุขภาพแบบกลุ่มให้กับพนักงานในองค์กร ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่พนักงานพอใจอย่างมาก เพราะเมื่อคุณไปหาหมอก็ไม่ต้องออกเงินค่ารักษาพยาบาลเอง อีกทั้งยังไม่ต้องรอคิวตรวจนานๆอีกด้วย เป็นยังไงกันบ้างครับ สาม สวัสดิการที่พนักงานต้องการซะส่วนใหญ่ แล้วทุกคนคิดว่ามีสวัสดิการอะไรอีกที่พนักงานน่าจะต้องการ ลองคอมเมนต์กันดูนะครับ